สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ 22 กันยายน 2558 ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ประธานเฟดแอตแลนตาคาดเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ นายเดนนิส ล็อกฮาร์ต ประธานธนาคารกลางสหรัฐ สาขาแอตแลนตากล่าวว่า เขายังคงหวังว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ ทั้งนี้นายล็อกฮาร์ตคาดการณ์ว่าแนวโน้มเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐจะทำให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก่อนสิ้นปีนี้ อย่างไรก็ดีเขาระบุว่าความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจและตลาดที่ไม่มีเสถียรภาพจะทำให้เฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงนี้ ประธานเฟดสาขาแอตแลนตาระบุว่าเขาสนับสนุนการตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยของเฟดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเขาคิดว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่เฟดจะรอต่อไปเพื่อทำการประเมินว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระยะนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อแนวโน้มเศรษฐกิจหรือไม่ คาดว่าราคาทองคำในคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ 1,125 ถึง 1,145 เหรียญ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะมี 2 รายการ 1 เวลา 2 ทุ่มมีดัชนีราคาบ้านสหรัฐ และ 2 เวลา 3 ทุ่มมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคยุโรปและดัชนีภาคการผลิตสาขาริชมอนด์สหรัฐ และติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ